สวัสดีค่ะอาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบางกอกโกนะคะ พบกับช่วงมณีนาถเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีค่ะ และนี่คือ Pick a card ของคุณนะคะ กับคำถามที่ว่าจะได้เจอคนที่ตรงสเปคไหมและเมื่อไหร่นะคะเอาละค่ะอาจารย์ก็มีไพ่อยู่สี่ชุดนะคะลิงก์กับหินทั้งสี่เส้นนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเลือกได้แล้วนะคะ ว่าจะเลือกชุดไหนมาฟังคำตอบกันค่ะ สำหรับใครที่เลือกไพ่ชุดนี้นะคะ มาฟังคำตอบกันค่ะ จะได้เจอคนที่ตรงสเปคไหมแล้วเมื่อไหร่นะคะคำตอบแรกคือไม่นะคะ คืออย่างนี้ค่ะ ต้องอธิบายก่อนว่าคุณน่ะมีดวงว่าจะมีคู่หลายคน มีความรักที่ผิดหวังหลายครั้ง ถึงจะเจอคนที่ใช่นะคะ ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะต้องดีๆเลิกๆรักแล้วเลิก แล้วก็เริ่มต้นใหม่กับใครก็ไม่รู้แล้วก็เลิกอีกเนี่ยนะคะ ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก เพราะคุณมีสเปคมากเกินไป สเปคของคุณนะคะ มัน high quality อ่ะมันสูงมากทีเดียวนะคะ แล้วพอมันดำเนินคบหากันไปสักระยะหนึ่งมันก็ไม่ใช่แล้วมันก็เลิก ได้ Tower ไปไม่ถึงครึ่งทาง เลิกซะก่อน เลิกกลางคันอะไรแบบเนี้ยนะคะ ดังนั้นคุณจะเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงเนี่ยค่ะ หลังจากการผ่านรักแล้วเลิก รักแล้วเลิกผิดหวังเอ่อจากความรักเนี่ยนะคะ แม้กระทั่งอกหักรักเป็นพิษเนี่ยเนาะ หลายครั้ง จนเมื่อคุณอายุ สี่สิบ ขึ้นนะคะ อาจจะถึง สี่สิบสอง อะไรแบบเนี้ย แล้วคุณถึงจะเจอเนื้อคู่ที่แท้จริง ซึ่งเป็นคนที่รู้จักกันมา ดำเนินชีวิตรู้จักกันมา เห็นเห็นกันมานี่แหละนะคะ ในที่สุดก็เหมือนเป็นเพื่อนกันมาก่อน แล้วค่อยตกลงปลงใจลงตัวนะคะ ซึ่งไม่ใช่สเปคของคุณเลย แต่ดีกับคุณมากที่สุด ดังนั้นกับคำถามนี้นะคะ อาจารย์อยากจะตอบว่า อย่ามีสเปค อย่าตั้งสเปคให้มันใหญ่มากเกินไป ไม่อย่างนั้นคุณจะไม่เจอคนที่เป็นเนื้อคู่ที่แท้จริงค่ะนะคะ ถ้าอยากให้ความรักดีดวงเนื้อคู่ดีอาจารย์แนะนำหยกนะคะ หรือหินสีเขียวใดๆก็ได้ แต่หยกนี่แหละจะดีสำหรับดวงชะตาค่ะนะคะ ต่อมาถ้าคุณเลือกไพ่กองนี้สำหรับว่าจะเจอคนที่ตรงสเปคไหมเนี่ยนะคะ แล้วเมื่อไหร่มาฟังคำตอบกันค่ะ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่า ถ้าคุณถามว่าจะเจอคนที่ตรงสเปคไหมเนี่ยนะคะ คนคุณจะเจอคนที่ตรงสเปคที่คุณตั้งไว้อะค่ะ แต่ คนเหล่านั้นนะเมื่อคุณเจอแล้วเนี่ยมันคบได้ระยะหนึ่งมันเลิกเพราะมันได้สิบดาบนะนะคะเขาดีมากเลยทีเดียวแต่อยู่ไม่ได้เลิกนะคะอยู่ไม่ได้เลิกจริงๆแล้วไพ่ในคำตอบนี้ค่ะเขาบอกว่าคุณจะเจอแหละคนที่ตรงสเปคอะค่ะแต่เขาอาจจะตรงสเปคเราไงแต่ในที่สุดคบไปแล้วเราไม่ใช่สเปคเขาแล้วก็อยู่กันไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะเจอสองครั้งสามครั้งคนที่ตรงสเปคหาเจอแน่นอนค่ะนะคะแต่มันไม่ใช่ในที่สุดแล้วเมจิกเชียนจะทำงานนะคะอะไรก็ตามที่มาราวปาฏิหาริย์อาจจะเจอสวนกันและตกหลุมรักกันเลยหรืออะไรก็ตามที่มันไม่ใช่สเปคเลยสักนิดเดียวไม่เคยตั้งความหวังหรือไม่คาดหวังเอาไว้ก่อนเลยด้วยซ้ำไปนะคะแล้วมันจะเจอราวปาฏิหาริย์ค่ะนะคะดังนั้นก็ถ้าอยากมีสเปคก็มีไปแต่จงเรียนรู้ที่จะผิดหวังเสียใจไม่ใช่ยอมรับมัน move on แล้วเดี๋ยวจะเจอคนที่ใช่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะคะแต่จะเจอแน่ๆนะคะดังนั้นอาจารย์แนะนำสวมใส่หินออร่าไลท์ยี่สิบสามติดตัวค่ะใส่เส้นเดียวแล้วจบเลยนะคะต่อมาถ้าคุณเลือกกองที่สามนี้มาฟังคำตอบกันค่ะถ้าถามว่าคุณจะเจอคนที่ตรงสเปคไหมสเปคของคุณคือสิบไม้คุณอาจจะเจอแต่คุณจะเจอคนที่ตรงกับสเปคบางข้ออะละยอมยอมแล้วกันนะคะและในที่สุดก็เลิกและคุณก็จะเจอคนตรงสเปคบางข้อแล้วก็เลิกแต่ในที่สุดแล้วค่ะนางเวลาอีกเป็นสิบปีเลยทีเดียวในที่สุดคุณจะเจอคนที่ตรงสเปคที่ใช่ที่สุดของคุณซึ่งอาจจะไม่ใช่สเปคในวันนี้แต่เป็นสเปคเมื่ออีกสิบปีที่คุณเห็นโลกเห็นชีวิตมาเยอะแล้วอะไรเหล่านี้นะคะคุณจะเป็นที่หนึ่งในดวงใจคุณจะเจอคนที่ใช่คนนั้นนะคะซึ่งสเปคในวันนี้กับสเปคเมื่ออีกสิบปีข้างหน้าก็ไม่เหมือนกันหรือสเปคในวันนี้กับเมื่อสิบปีที่แล้วก็ไม่เหมือนกันนะคะดังนั้นบอกตัวเองก่อนว่าสเปคเปลี่ยนได้นะคะสเปคในเรื่องของคนที่รักที่ใช่เปลี่ยนได้เสมอค่ะนะคะแต่อย่างไรก็ตามคุณจะมีความสุขในความรักแน่นอนค่ะนะคะอาจารย์แนะนำหินใส่ได้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับความรักนะคะหรือถ้าเป็นหินที่ลิงก์กับไพ่ชุดนี้คือเซรีไซนะคะก็สวมใส่แล้วเสริมความรักเสน่หาได้เช่นเดียวกันเอาละค่ะสำหรับไพ่ชุดสุดท้ายนี้นะคะใครรอคำตอบนี้อยู่คุณจะเจอสเปคหรือไม่นะคะมาฟังคำตอบกันค่ะถ้าถามแค่ว่าคุณจะเจอคนที่เป็นสเปคหรือไม่ตอบว่าไม่แล้วก็ ยิ่งมีสเปคมากเท่าไหร่ จะยิ่งจบล้วนไม่สวยเท่านั้นนะคะดังนั้นนะคะจริงๆแล้วไพ่ชุดนี้บอกว่า ไม่ว่าคุณจะมีสเปคหรือไม่มีสเปคดวงความรักของคุณไม่ค่อยดีนักนะคะเพราะฉะนั้น ปล่อยตัวเองไปตามธรรมชาติของมัน เจอใครก็คบคบได้ก็คบคบไม่ได้ก็เลิกต้องคิดแบบนี้ไว้เสมอนะคะเพราะว่าอันเนี้ยไม่อยู่ในสเปคเลยคนที่คุณจะคบไม่ใช่คนในสเปค คนที่เป็นสเปคก็หาไม่เจอสักทีนึงอะไรเหล่านี้นะคะเพราะฉะนั้นอย่ามีสเปคเลยจะดีกว่าค่ะนะคะจะได้ไม่เสียใจทีหลังเนาะนะคะอย่างไรก็ตามนี่คือคำทำนายณปัจจุบัน วันหนึ่งข้างหน้าคุณอาจจะมีความรักที่ดีเกิดขึ้นก็ได้นะคะทำบุญเยอะๆโดยเฉพาะทำบุญอะไรที่เป็นคู่นะคะถวายรองเท้าเนาะอะไรที่เป็นคู่คู่ทั้งหลายเนี่ยค่ะช้อนส้อมเนาะถวายพระหรือทำบุญกับคนก็ได้ค่ะจะเสริมดวงในเรื่องของความรักเรื่องคู่ให้ดีขึ้นนะคะแล้วก็สวมใส่หินได้ทุกชนิดค่ะส่วนหินเส้นนี้ที่ลิงก์กับไพ่ชุดนี้ชื่อฟอสโฟที่เดอะไรท์นะคะเสริมสติปัญญาให้คุณรู้คิดแล้วก็ move on ได้เวลามีเรื่องทุกข์ใจค่ะนะคะเอาละค่ะนี่คือคำถามของคุณว่าคุณจะเจอคนที่อยู่ในสเปคของคุณหรือเปล่านะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ